สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้นะคะก็จะเป็นเมนู ผัดเผ็ดหมูสามชั้นทอดนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือด้วย หมูสามชั้นอันนี้นะคะก็เป็นหมูที่ต้มเหลือจากสารทจีนนะคะ ก็นำมาทอด แล้วก็จะนำมาผัดเผ็ดกับมะเขือ นี่จ้าไปเลยจ้า เราไปทำกันเลยนะคะ เราก็มาเคี่ยวเครื่องแกงให้หอมก่อนนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปนะคะ ผัดแบบง่ายๆเลยจ้า อันนี้จะเป็นผัดเผ็ด นะคะ เราก็จะไม่ใส่น้ำเยอะ นี่นะคะเคี่ยวเครื่องแกงให้หอมแบบนี้เลย ทีแรกจะแกงใส่กะทิ กินกะทิหลายรอบแล้วนะคะ ก็มา ผัดเผ็ด ดูบ้างนะคะ เราก็ใส่มะเขือลงไปก่อนเลยนะคะ หมูสามชั้นมันสุกแล้วนะคะ เราทอดแล้วเราก็เอาไว้ใส่ทีหลังนะคะ เราก็มาปรุงรสกันเลยนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปจ้า2ช้อน ปรุงรสตามที่เราชอบเลยนะคะ ชอบรสแบบไหน ก็ปรุงแบบนั้นนะคะ การกินนะคะ ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ บางคนชอบรสเค็มเผ็ด หวาน นะคะ เราก็ปรุงแบบที่เราชอบเลยนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึง นี่นะคะ ผัดได้ที่แล้วเราก็ใส่หมูลงไปเลย มะเขือนะคะ เราก็นำมาล้างน้ำแล้วก็หั่นแช่น้ำเกลือ มะเขือก็จะได้ไม่ดำนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำเยอะ หมูสามชั้นทอดกรอบ หรือหมูกรอบ นี่นะคะ ใส่แบบนี้นะคะ หมูเราก็จะไม่ค่อยมันนะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไป ใครชอบก็ใส่ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ก็แล้วแต่ความชอบของเรานะคะ นี่กลิ่นหอมน่ากินมากๆเลย เราก็มาชิมรสกันนะคะ นี่นะคะก็เผ็ดได้แล้วเค็มได้แล้ว นะคะ เราก็จะมาเติมน้ำตาลลงไปเล็กน้อย เราจะไม่ใส่เยอะนะคะ ใส่หวานปลาแรมปลาแรมที่เขาเรียกกันนะคะ หวานนิดๆนะคะ ตัดความเผ็ด นี่จ้ากลิ่นหอมสีน่ากินมากๆเลย ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะสำหรับมะเขือเปราะนะคะ แกงกะทิก็อร่อยนำมาผัดจืดก็อร่อย แล้วยิ่งผัดเผ็ดยิ่งอร่อยใหญ่เลยนะคะ ยิ่งฝีมือ แม่สมพรด้วยแล้ว รับรองได้เลยจ้า นี่นะคะ ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ มะเขือนะคะ เราก็ไม่ต้องให้สุกเกิน กินแบบกรุบๆจะอร่อยนะคะ ผัดนานก็จะทำให้มะเขือเละไม่น่ากินนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบอีกนั่นแหละค่ะ ว่าเราชอบแบบไหน นี่นะคะ เสร็จแล้วจ้า เราไปตักใส่จานกันเลย นี่จ้า สีสันน่ากินนะคะ ผัดเผ็ดหมูสามชั้นทอด ใส่มะเขือ นี่จ้า เป็นอีกหนึ่งเมนูวันนี้นะคะ ข้าวสวยร้อนๆ สักจานนี่นะคะ กินร้อนๆแบบนี้อร่อยๆนะคะ ก็ชวนเพื่อนๆมากินด้วยกันจ้า เมนูหน้านะคะจะมีอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปค่ะ เรามากินข้าวกัน สวัสดีค่ะ